สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามรัสเซียกับยูเครนดีกว่า แต่ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะดึงเกาหลีเหนือเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมเมื่อช่วงปลายเดือนอย่างวันที่ 28 มีนาที่ผ่านมา ก็ได้มีการรายงานโดยทางนักข่าวรัสเซียนะครับผม แต่ตรงนี้ก็บอกก่อนว่ามันเป็นรายงานของทางสื่อรัสเซียจากทางนักข่าวของรัสเซียเองอะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเชื่อไม่เชื่อยังไงเนี่ยก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองละกันนะครับ แต่เราเพียงแต่เอาสิ่งที่เขารายงานออกมาเนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนะ แต่ตรงเนี้ยเรายังไม่สามารถหาข้อเท็จจริงได้จากในสื่ออื่นๆทางฝั่งตะวันตกอะไรแบบเนี้ยยังไม่ได้มีรายงานออกมานะครับ แต่ถ้ามันเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองมากๆเลย เพราะมันอาจจะทำให้แนวรบเนี่ยอาจจะเกิดการขยายออกมาได้ แล้วเริ่มจะเห็นภาพมากขึ้นถึงการแบ่งฝ่าย ถึงแม้ว่าเอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องสู้ก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าใครเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนกันบ้างนะครับ ข่าวนี้เนี่ยคือความร่วมมือกันระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือ โดยนักข่าวรัสเซียเองเนี่ยคนนี้เป็นนักข่าวที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องราวการทหาร เป็นนักข่าวสายกองทัพและการเรียกแบบนี้นะครับผมก็มักจะมารายงานความเคลื่อนไหวการทหารของรัสเซียนะครับผมที่นี้เขาก็ได้รายงานว่าทหารเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับผมจะมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยนะครับเข้าร่วมสงครามด้วย 50,000 คนนะครับผมแล้วก็จะมีทหารอื่นๆจากเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับผมที่ในเกาหลีเหนือเองมีทหารเยอะมากถูกไหมเกาหลีเหนือเนี่ยจะเตรียมทหารเอาไว้ประมาณ 800,000 นายเลยนะครับผมที่จะเอาเข้ามามีส่วนร่วมกับสงครามในตอนนี้ ซึ่งแน่นอนการเข้ามามีส่วนร่วมนี้อาจจะไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเข้ามารบในสมรภูมิถูกไหมทหารเหล่านั้นเนี่ยอาจจะถูกมาทำภารกิจบางอย่าง หรือว่าอาจจะมาช่วยทำอะไรบางอย่างอย่างอื่น ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าฟังดูแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตรงหน่วยรบพิเศษ 50,000 นายเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ แต่ไอ้การที่บอกว่าโอ้โหทหาร 800,000 คนจะมาช่วยเลยเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงการมาช่วยรบหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันฟังดูโคตรจะไม่ practical เลยถูกไหมที่จะบอกว่าทหาร 800,000 นายจากเกาหลีเหนือจะมารบให้รัสเซียเนี่ยมันดูไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าแบบ50,000 คนมาช่วยรบเนี่ยอีก 800,000 คนเนี่ยอาจจะมีการช่วยส่งเสบียง หรือว่าช่วยทำเสบียง ช่วยให้ยุทโธปกรณ์มา 800,000 ชิ้นอะไรแบบนี้อาจจะฟังดูเป็นไปได้มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าข้อเท็จจริงนั้นจะเป็นยังไง แต่ณตอนนี้เรียกได้ว่านี่เป็นรายงานล่าสุดเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมก็ลองมาชั่งใจดูแล้วกันว่ามันน่าจะเป็นจริงขนาดไหน เราก็ไม่สามารถสรุปได้เหมือนกันนะว่าจริงไม่จริง ท่านผู้ชมคงจะต้องใช้วิจารณญาณกันเอาเองแล้วล่ะแต่ถ้ามารบจริงๆเนี่ย50,000 คนนะเข้าใจได้ 800,000 คนมานี่สงครามโลกแล้วถูกไหมมันเป็นจุดสำคัญมากๆเลย และการส่งทหาร 800,000 นายมาเนี่ยก็ทำให้แนวรบของประเทศตัวเอง ที่จะเกิดไม่เกิดเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันถูกไหมเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับแต่ความตึงเครียดเนี่ยช่วงนี้ที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่แล้วแหละว่า ทั้งในกรณีของไต้หวันหรือว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เองเนี่ยญี่ปุ่นเองอย่างเงี้ยก็มีความตึงเครียดมากกว่าในปีอื่นๆที่ผ่านมาเลยนะคือตั้งแต่มีสงครามรัสเซียยูเครนมาความตึงเครียดด้านสงครามรอบโลกอ่ะก็มีขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับหลายๆประเทศเองเนี่ยในยุโรปในเอเชียมีการเพิ่มงบกลาโหมกันหมดเลยนะครับผมก็ตรงเนี้ยพอทุกคนเพิ่มกันนะก็ยิ่งทำให้ความตึงเครียดอ่ะยิ่งตึงเข้าไปใหญ่เลยก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายโดยเร็วแล้วก็ไม่อยากให้มันลุกลามกลายเป็นสงครามนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับการรายงาน Politic World ในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน NFT อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World ไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย 50% นะครับผม 50% นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมี2แบบก็คือ1เนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์ส1ปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้1ปีเลยลดไปเลย 50% จาก 9,948 บาทเหลือเพียง 4,974 เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด AFFX POLITIC หรือว่า AFFX Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม1ไปข้างหลังก็คือ AFFX แล้วก็ Politic ตามด้วย W1 นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ